ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ยังอยู่ที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับ และมาเยือนเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เนี่ย ไม่มาบูธ MG คงไม่ได้นะครับ เพราะว่า ฐาน มันเป็นบ้านของMG เลยนะครับ ก็คือ SAIC นะฮะ เซี่ยงไฮ้ออโตโมบิลกรุ๊ปเนี่ย ก็นะชื่อก็บอกอยู่แล้ว SAIC นะครับ แล้วก็ไปร่วมทุนกับ CP ที่ไทยทำแบรนด์ MG ก็มาเยือนบูธ MG มาดูกันว่า เฮ้ย MG ที่นี่มีอะไรเจ๋งๆ แล้วจะมีอะไรไปขายไทยบ้างนะครับ นะที่คนมุงกันอยู่นี้ เหมือนเราครับที่บอกว่าเป็นมู่หลานเนี่ย นี่คือ MG4 เป็นไฟฟ้า แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่เป็น Dual Motor มอเตอร์หน้าหลัง หลังคากระจก นะสีแบบหัวสปอร์ตเลย นี่ฮะ เบรกแบบ performance เลย คาลิปเปอร์ จานเบรกขนาดใหญ่ โหเบรก โหขนาดใหญ่เลยนะครับ หลังคากระจกด้วยบ้านเราไม่มีนะครับ แบบนี้ เนี่ยหลังคากระจก นี่เบรกหลัง4 pot โอ้โห โหดจริงครับ นี่คือ MG4 Dual Motor นะครับ ที่นี่เรียกว่ามู่หลาน แต่ที่เหมือนบ้านเราก็คือ นะฮะมอเตอร์วางหลังตัวเดียวนั่นเอง เปิดตัวและขายในเมืองไทยคนใช้เยอะมาก เพราะว่า หน้าตามันสวย สปอร์ต และขับดีด้วย สำหรับ MG4 ที่นี่เรียกมู่หลานป้ายเขียวนะครับ แต่ที่ไทยเนี่ย แล้วก็ที่อื่นในโลกที่เปิดตัวไป เนี่ยเขาจอดโชว์อยู่ใช้คำว่า MG4 นี่ครับ MG4 ด้านหลังก็มีกราฟิกโชว์ว่า ขายอยู่ที่ไหนบ้าง นี่แหละทัชมาฮาลอินเดียใช่ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ มี location ของเราไหมฝรั่งเศสประตูชัย นะฮะ โอ้โห MG4 มอเตอร์วางหลัง ขับดีมากๆนะครับ แต่อาจจะมีอุปกรณ์ต่างๆนะ หลายคนบอกไม่มีมือจับ เขาก็บอกว่าเขาเป็นสปอร์ตแฮชแบ็กอะไรอย่างนี้ ก็ว่ากันไปนะครับ อ้าว มาแล้วนี่คือ ราชอาณาจักรไทยนะครับ ประเทศไทย โลโก้ ข้างหลังนะครับเนี่ยฮะสัญลักษณ์ โอ้โห บริเตนอังกฤษ นี่รถเขาเป็นรถอังกฤษ ก็ต้องเป็นวิว นะฮะ แม่น้ำเทมนะครับ สุดยอด ประวัติศาสตร์ของ MG นะครับ อ่ะ ไปต่อ มีรีวิวไว้มากมายไปหาดูกันได้ ใครที่สนใจรถไฟฟ้า MG4 แต่รถที่เปิดตัวใหม่ในงานคือคันไหน ผมจะพาไปชม MG5 นี่บ้านเราก็มี นี่ MG5 บ้านเราก็มีนะครับ เหมือนกันนะแต่ที่นี่เขาเป็น เทอร์โบ นี่ครับ เปิดตัวใหม่ในงาน MG7 MG7 โอ้โหแหลมเลยแหลมเลย นะฮะนี่คือ MG7 ตามไปดูตามไปดู นะฮะไปดู นี่ครับ ดีไซน์บั้นท้ายของรถไฟนี่ MG7 นะฮะนี่คือ MG7 นะครับ นี่ฮะ อันนี้เปิดตัวใหม่ในงานเลย คือถามว่ามันกลุ่มไหนเป็น C segment นะครับจะเข้าไทยไหม ก็มีการคุยกันอยู่ แต่ถ้าเข้าไทยมันก็เหนื่อยเพราะว่า คือผู้นำตลาด C segment เนี่ยแข็งมากคือ Honda Civic จะสู้เขายังไงนะครับ โคราเนี่ยถ้าไม่เอายอดแท็กซี่มานับนี่ก็ยังเหนื่อยเลย ฉะนั้นมันจะเหนื่อยมากนะครับ ก็ เราชอบไหมล่ะนะฮะเนี่ย MG7 นะคาลิปเปอร์สีแดงดิสเบรก4ล้อตัวนี้ก็ดีไซน์สไตล์สปอร์ตนะครับ โอ้โหดำดูเลยครับ ยังกับพวก Audi ในตระกูล RS เลยครับ ประตู กระจกหน้าต่าง light frame แจ่มเลยนะฮะ กล้องรอบคัน นี่ครับ MG4 โหตัวนี้มีปีกหลังด้วย โอ้โหไฟเบรก ท่อไอเสียออก4นะครับ คือเขามีตัว 2,000 เทอร์โบด้วยไงมี 1,500 เทอร์โบ 2,000 เทอร์โบ ท่อไอเสีย ออก4คือดูข้างนอกมันก็เท่มากนะเข้าไปดูข้างในหน่อย นะฮะนี่คือ ท่อไอเสียต่างๆนะครับ
它那个状态，然后这个绿色
อันนี้อะไร อ๋อ สวิตช์เปิด ห้องสัมภาระท้ายไฟฟ้า เปิดแบบ fastback ยกขึ้นหมดเลยเหมือน MG6 แต่ก่อน แล้วก็ตอนนั้นขายไม่ดีขายไม่ได้เลิกไปนะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้า โอ้โห เท่มาก สปอร์ตแบบ touring เลยนะครับ โอ้โหงานนี้อวย MG เราต้องเข้าแล้ว สวยมาก
คุณหน้าคุณตากันดีครับ คุณ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะโอ้โหดูชุดโคม พอจะฟัดกับ Civic ได้ไหม มีกล้องรอบคันมีระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะ Advanced Active Safety โอ้โห การตลาดเขาจะสู้ไหวไหม เดี๋ยวดูคันนี้ครับ คันนี้ไม่มีคนอยู่ในรถ
ครับ
อาจารย์ต้อมช่องคาร์อินเนอร์นะครับ
ครับ
มาดูนี่ไงเปิดประตู หน้าต่างแบบ light frame โอ้เท่มากสปอร์ตสุดๆหน้าหลังเลยนะครับ
สวยมากครับสวยมากคันนี้
โอ้โห นี่ปรับไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ เข้าออก ก่อนนั่งไอ้ดูดิมันจะพังไหม พี่จินมันร้องแล้วไม่เป็นไรอย่าไปแกล้งเขา นี่ครับ
เจอพี่พรหมินทร์พอดีเลย
สวัสดีครับ
ให้พี่พรหมินทร์อธิบายไปเลยนี่ใช้งาน
เนี่ย
สวยมากเลย
MG7 ครับ พอจะสู้ Civic ไหวไหม ดูสิ
ไหวฮะ
นะครับเพราะ Civic เขาแข็งจริงๆ Toyota ยังลำบากนะครับ Wireless Charger เข้าเกียร์แบบสปอร์ตนะครับ ให้อารมณ์พวก รถเยอรมันสไตล์แบบพวก GT นะ ร้องจังเลย อ้าว แบตอ่อนแบตจะหมดนะครับ พวงมาลัย เป็นสไตล์อะไรเนี่ย ตัดบนตัดล่างนะครับ มี Paddle Shift ชุดเครื่องเสียงลำโพง Bose โอ้สวิตช์ ติดเครื่องอยู่นี่ พวกสวิตช์ต่างๆ เป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับ ก็จะกินไฟนะฮะ อย่าให้ได้พังให้ได้ดับให้หลับนะครับ เบาะสีฟ้าไม่ค่อยเห็นนะ กล้ามาก โห shape เบาะนี่เหมือนรถพวกสไตล์ GT เลย อย่างกับพานาเมล่านะครับ หลังคากระจก กระจกตัดแสงแบบ ต๊อกแตกเอานะครับ นี่
好的。
เฮ้ยผมพูดอะไร ไม่ได้พูด Hello MG ใช่ไหม Hello MG เนี่ยเขาเปิดท้ายมันก็เลย ไฟติดขึ้นมา เฮ้ยนั่งดีอ่ะ ผมอยากลองขับแล้วอ่ะ นะพูดอย่างนี้เขาจะเอาเข้าไปขายหรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นกัน นะ มีสวิตช์ super sport อยู่นี่ด้วยนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร นะ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารมีครบเลย เฮ้ย เปิดประตูเท่มาก ไปดีกว่ามันร้อง นะฮะ ลองนั่งเบาะหลังมั่งไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โหนั่งรถสปอร์ตนะครับ โอ้ข้างหลัง ไม่กว้าง แต่ก็ไม่เล็กนะครับ C segment เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะฮะ หลังคากระจก แล้วก็ มีฉากปิดนะครับ เลื่อนมาได้ไหมเอ้า เฮ้ย หลังคามีม่านปิดไหมเนี่ย พูดเป็นเล่นไปน่ะ ไม่มีม่านเหรอ หลังคาโอ้ไม่มีม่านอ่ะ เป็นหลังคากระจกนะครับ แต่เปิดซันรูฟได้แค่นั้นเอง ไม่ใช่บานฟิก เนี่ย นี่เปิดซันรูฟ แต่ไม่มีม่านนะครับ อ๋อมีม่านข้างหน้าแต่ข้างหลังไม่เห็นนะ หรือไม่มีเลยเนี่ยผมกำลังดูไม่มีสวิตช์ให้เปิดม่าน นะครับ โอ้โหมาแบบไม่มีม่าน งั้นอย่ามาครับ ต้องมาแบบมีหลังคานะฮะ นี่ ด้านท้ายนะครับ สวิตช์ อันนี้ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ไฟฟ้าอ๋อตัวนี้ไม่ไฟฟ้า ตัวบนเวทีเนี่ยตัวเต็มนี่เขาไฟฟ้าตัวนี้สวิตช์ไฟฟ้าแต่ขึ้นลงไม่ไฟฟ้า โอ้ห้องสัมภาระท้าย ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะ 2,000 เทอร์โบนะครับรุ่น 300 เนี่ย โอ้ นี่ผมจะพาดูอีกคันหนึ่งตัวนี้เหมือนเราใช่ไหมล้ออาจจะเหมือนตัวนี้คือ MG5 แต่บ้านเขานี่ ไม่จบแค่เครื่องเบนซิน 1,500 นะครับ นะฮะของเขาไม่จบแค่เบนซิน 1,500 ตัวนี้อะไรอันนี้ MG7 เหมือนกันสีแดงโอ้โหแดงเพลิง เปรี้ยวมาก ผมจะพาไปดู MG5 คันหนึ่งที่ไม่เหมือนบ้านเราตั้งแต่หน้าตาก็ไม่เหมือนเห็นไหม เพราะว่ามันคือ MG5 Turbo ถามว่ามันคือตัว Minor Change ไหม ไม่ใช่นะครับ มันออกมาตั้งแต่แรกๆหลังจากที่ MG5 ตัวเบนซินธรรมดาออกมาเลย นะฮะตัวนี้คือ 1,500 Turbo แต่ถ้า Minor Change จะเอาหน้านี้มาใส่โคมไฟชุดนี้มาใส่ผมว่าก็ยินดีนะเท่มาก มีไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะครับไฟ Daytime Running Light เท่มาก ตัวนี้คือ MG5 Turbo โอ้โหเบาะข้างในนี่สไตล์ GT เบลสีเหลือง คาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ นะ สุดยอดเลยครับเขามีรถเยอะมากที่นี่ SUV ตัวนี้ MG1 นะ MG1 ที่เห็นเนี่ย พอ ตัวเลข MG1 ดันคันใหญ่นะครับเป็น SUV ยาว 4 เมตรครึ่งอ่ะ ตัวนี้ MG1 ไอ้ตัวนี้น่าใช้ มันเล็กกว่า SS หน่อยนะครับ ตัวนี้ MG1 นะฮะ MG5 ที่บ้านเรามีขายอยู่ที่นี่เขาทำอะไรได้อีก หมดแล้วตัวนี้ผมนึกว่า 5 ไม่ใช่ครับ MG6 ที่บ้านเราไม่ได้ขายนะ ตัวนี้คือ MG6 แต่เส้นสายต่างๆ มันคล้ายๆ 5 มาก ตัวนี้เป็น MG6 Pro ตัวสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ก็มี 4 4 คือบ้านเรานะไฟฟ้า 4 5 6 7 เลยนะ 7 ที่เพิ่งเปิดตัวดีไซน์เก่า พวงมาลัย หัวเกียร์อะไรเงี้ย ดีไซน์เก่าอยู่ MG6 Pro ตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ คงเรื่องราคา แต่ 7 เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเนี่ย น่าสนใจครับ ว่าจะได้เข้าไทยไหม ต้องรอติดตามนะครับนี่ตัวนี้น่าสนใจ ผมรอดูภายในของตัวท็อปบนเวทีเขาอยู่โอ้เบาะนั่งครับ MG7 นี่ฮะครับอันนี้ตัวท็อปเลยนะครับเนี่ยภายในของ MG7 อ๋อ ด้านหลังกุนุ่มนะ หลังคากระจก ไม่มีม่านไม่มีฉาก รุ่นใหม่ๆเป็นแบบนี้ อ๋อ รุ่นสปอร์ตของเขามี tag name ย่อยเข้าไปอีก Trophy นะครับ รอดูกันนะครับ ผมลองไล่เลียงสอบถามเขาก็บอกว่าต้องลุ้นหน่อย อยู่ที่การตัดสินใจของผู้บริหารนะครับ เพราะว่า Civic เขาแข็งจริงๆในตลาดนี้ แต่ถ้าคันนี้ก็โอเคนะ ถ้าราคาไม่แรงผมว่าขายได้ แต่รถต้องมาเป็นแบบรถแรงนะสำหรับ MG7 นะครับ โอ้โห ชื่อนี่เหมือน 7-Eleven เลย MG7 ก็รอติดตามกันนะครับ โดยรวมเนี่ยมาลองจับรถแล้วเฮ้ยใช้ได้นะครับ ถามว่าจะสู้กับ Civic ได้เลยไหม ก็คนละแบบนะครับ ตัวนี้เขาก็ยังขายอะไรที่รถญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้ให้นะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะฮะ ความเป็นแบบฟังก์ชัน LED เต็มระบบ ระบบไฟฟ้าต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ความสวยผ่านนะครับ เพราะว่าอย่าง Civic ที่ขายดี แม้ว่าลดราคาเหยียบล้านก็ไม่ได้มีความหรูความพรีเมียมอะไรนะครับ ตัวนี้ดีไซน์สวยแต่ไปจับดูจริงๆ มันก็จะไม่ได้หรูนะ นะครับ รถจีนเนี่ยเขาจะดีไซน์ดี แต่เขาจะเก่งในการหาวัสดุต่างๆ มาดีไซน์รถให้มันสวย แต่พอไปจับแล้วมันก็จะมีความหรู มันจะแบบว่าก็ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะก็อยู่ที่ราคาแต่ที่น่าสนใจก็คือสเปคพื้นฐานที่เขาพัฒนามาเนี่ยรถแรงนะครับ1,500เทอร์โบ2,000เทอร์โบ นะครับแล้วก็ตลาดนี้ยังมีช่องว่างอยู่ ถ้าเขาทำราคาดีๆได้ก็สนุกเลยนะฮะก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับ MG7 จะได้เข้าไทยไหมนะฮะก็ลองคอมเมนต์กันดู ฝากติดตามช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ